ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องเพชรบุรี สองถึงสาม โรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ท จังหวัดเพชรบุรี ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวรายงานโดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่ง ในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดโครงการสัมมนาโดยมีสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่วมการสัมมนา โดยโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็น มุมมอง ประสบการณ์ ปัญหาและอุปสรรค ในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ โอกาสนี้ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้ร่วมพูดคุยในหัวข้อ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพบสนช ก่อนจะมีการบรรยายเรื่อง บทบาทของสนชกับการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืน โดยดอกเตอร์วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คนที่หนึ่ง ได้บรรยายภาพรวมการดำเนินงาน ในโครงการสัมมนาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งนี้ หลังจากนั้น คณะกรรมาธิการสามัญ สภานิติบัญญัติแห่งชาติทั้ง สิบหก คณะ ได้นำเสนอแนวคิดในการทำงานของคณะกรรมาธิการ เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยมีนายสมชายแสวงการ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการจัดโครงการสัมมนา เป็นผู้ดำเนินรายการ โดยได้มีการร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างสมาชิก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานในอนาคตโดยในช่วงท้ายของการสัมมนา นายพีรศักดิ์พอจิต ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดโครงการสัมมนา ได้กล่าวปิดโครงการสัมมนาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในการสัมมนาครั้งนี้ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พร้อมด้วยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่ง และรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่สอง ได้ร่วมพบปะสนทนากับสื่อมวลชน โดยได้แถลงต่อสื่อมวลชน ถึงความรู้สึกพอใจกับการทำงานตลอดระยะเวลา สี่ เดือน พร้อมชี้แจงถึงแผนการดำเนินงานขั้นต่อไปของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่สอง พร้อมด้วยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ณ โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ ตำบลท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี